จัดก่อนก็คือจัดหลังไงแมตช์แมตช์ challenge มันเป็นแมตช์รองไง
เราก็ทำท่าพร้อมตีตลอดอะ รอเขาพูด รอ
กีฬานายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยครับ
ขอบคุณมากยินดีด้วยครับ
Majestic Golf Club and Resort รวมถึงผู้ชมที่ให้เกียรติมาชมแล้ว
การแข่งขันแมตช์แรกของ สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยใน ชุดใหม่ที่ผมเป็นนายกนี้ก็ผมส่วนตัวแล้วผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับทั้งในแง่ของ ปริมาณผู้เล่น ผู้สนับสนุนที่ทางอย่างทางสนามก็ต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับสนาม The Majestic Creek Golf Club ที่ ตอบรับแล้วก็มีความพร้อมได้อย่างกับกับเราได้อย่างเร็วมากต้องขอบคุณทางการกีฬาประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งท่านรองผู้ว่ารองรุตได้ได้มาให้กำลังใจเราที่นี่นะครับขอบคุณ main sponsor สิงห์คอร์ปอเรชั่น แล้วก็ สิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ประทับใจมากก็คือ แข่งคราวนี้ไม่ไม่ทราบว่าผมจะอุปทานไปเองหรือเปล่านะเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้แสดงฝีมือขึ้นมาดีมากนะครับแล้วแล้วเราก็ได้แชมป์ใหม่ซึ่งไม่เคยได้แชมป์เลยมาคนหนึ่งก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ
แชมป์แรกในไทยก็ ดีใจมากเลยครับ มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า ว่ามันรู้สึกไงพอดีมันตื้นตันเหมือนกันครับก็แชมป์นี้ก็ทำให้เพื่อพ่อกับแม่น้องเนี่ยครับทำให้เพื่อครอบครัว